ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ Pokemon Trading Card Game นะครับผมในแพ็คพิเศษนะครับผมจะเป็นของ Pokemon GO นั่นเองนะครับนี่ สำหรับกล่องนี้ผมก็ Pre-order มานะผมจากทางอ่า Fun Second Life นะครับผมนี่นะฮะ ก็สำหรับตัวอ่าเวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะมีการ์ดอยู่นะผมในซองนะผมก็คือจะมีอยู่หกใบในซองนะครับผมซึ่งก็จะมีการันตีนะครับผมหนึ่งฟอยล์แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ด Energy ก็จะเป็นฟอยล์เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวแกะดูข้างในกันก่อนนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าซื้อยกบล็อกนะผมตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับผมแถมการ์ด promo นะฮะทั้งหมดอ่าเจ็ดซองนะครับผมให้มาสุ่มกันข้างในนะครับผมจากทั้งหมดเก้าแบบนะครับ โอเค เนี่ยผมก็เตรียมพร้อมนะครับผมสำหรับ sleeve ใสนะฮะของอันนี้ของเปลี่ยนของสยามบอร์ดเกมนั่นเองนะครับผมชอบที่อ่า sleeve เขาหนาดีนะครับผมแล้วก็นี่ top loader นะครับผมเตรียมไว้สำหรับใส่การ์ดเผื่อ ยู อาร์ ออกนะครับผม โอเค ก็สำหรับกล่องนี้นะครับผมราคาที่ pre มาก็อยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ซึ่งในซองนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวโค้ดพิเศษผมที่เอาไว้เติมสำหรับเกม Pokemon GO อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะฮะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคยี่สิบซองนะครับผม นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวลองมาจัดเรียงดูก่อนดีกว่าว่าการ์ดจะออกในช่วงไหนบ้างนะครับผม นี่ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ห้าซองแรกนะครับผม อันนี้ก็ห้าซองถัดมานะฮะจากบนสุดนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมห้าซองนะครับผม ช่วงที่สามและห้าซองสุดท้ายนะครับผม นี่ฮะสลิปใส่เตรียมพร้อมนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้าซองแรกกันก่อนนะครับผม นี่นะฮะเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวตัดพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคเล็งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนการ์ดครับ นี่ครับผมเปิดมาซองแรกนะครับผม โอ้นี่นะครับผมได้เลยนะฮะอันนี้ Mewtwo นะครับผม เวอร์ชัน V นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่าโค้ดนะครับผมที่ไว้เติมในเกมนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีแจกเพิ่มนะครับผม นี่นะฮะไว้เติมในเกม Pokemon GO นะครับ โอเคได้ใบแรกครับผมเป็นอ่า Double R นะครับผม Double Rare นะฮะนี่ Mewtwo นะครับผม ซึ่งก็ถือเป็นตัวเด่นนะครับผมของแพ็คนี้นะฮะ Mewtwo V นะครับ เปิดมาซองที่สองนะครับผมแม่ อี วี น่ารักนะฮะนี่ โอ้นี่นะฮะ นี่นะครับผมการ์ดฟอยล์ผมนี้เป็นฟอยล์ธรรมดาผมเป็น Fire นะครับผมแบบ rare นะฮะนี่แล้วก็การ์ดพลังงานนะครับ นี่ครับผมซองต่อไปแล้วครับผม นี่นะฮะ ได้ฟอยล์ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนนี่ อันนี้เขาจะการันตีเรื่องของการ์ดพลังงานนะผมแบบฟอยล์หนึ่งใบทุกซองนะครับ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะ ได้ฟอยล์ธรรมดานะครับ โยกิรัสนะครับผม อ๋อนี่นะครับผมคาแม็กซ์นะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นส่วนตัว art ปกตินะครับ แล้วก็การ์ดพลังงานแบบฟอยล์ โอ้ นี่นะครับผม ไคริวนะครับผมแบบ triple rare นะครับ ในการใช้พลังงานเขาหลากหลายดีนะครับ ไคริว Vstar นะครับผม นี่ กับท่า Giga Impact นะครับผม แล้วก็ท่า Vstar นะครับผม Dragonic Star นะครับ นี่นะครับผม ความสามารถเขานะครับ แปะจี้นะครับผมแล้วก็ search พลังงานนะครับผมแหมสุดยอดเลย แต่ใช้ได้ครั้งเดียวในเกมนะครับผม โอเคต่อไปผมดูห้าซองถัดมานะครับผม โอ้นี่นะครับผม Radiant นะครับผมฟูจิกิรานะนะครับผมนี่ แหมสีสันสวยงามนะครับผมการ์ด Radiant นะฮะ ก็ถือเป็นอีก art หนึ่งนะครับผมของโปเกมอนอ่า gen แรกนะครับผมนี่ ตัว starter นะครับผม ฟูจิกิบานะนะครับ นี่ครับผมปิกาจูนะครับผม อ้าวนี่นะครับผม เอส อาร์ ออกแล้วนะครับผมการวิจัยของศาสตราจารย์นะครับนี่ นี่นะครับผมเวอร์ชันของ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ฟอยล์นะครับผม เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะผมว่ายังมี rare ยิ่งกว่านี้หรือเปล่านะครับผมหรือจะสุดแค่นี้นะครับสำหรับซองกล่องนี้นะครับผม แหมมาไวจริงๆ ต่อไปนะครับผม โอ้นี่นะครับผมนี่ เด็กคิงนะครับผม เป็น double rare นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับน้องคาบิกอนนั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็นฟอยล์แบบธรรมดานะครับผม อ๋อซองนี้ตัดไม่ขาดนะผมติดนะฮะ ฟูจิฮิดาเนะนะครับผมนี่ โอ้นี่นะครับผมลิซาดอนนะครับผมนี่อันนี้เป็นเวอร์ชันของฟอยล์ปกตินะครับแต่ art เขาก็สวยมากเลยนะครับนี่ ลิซาดอน Pokemon Go นะครับ โอเคเดี๋ยวอีกห้าซองถัดไปนะครับผม นี่นะฮะ อ่ะมีขอบดำนะครับผม โอ้นี่นะครับผมไคริววีนะครับผมนี่ เป็นท่านะครับผม นี่นะฮะก็ใช้พลังงานนะครับผมสามรูปแบบเหมือนเดิมนะฮะ ไคริววี โอ้นี่นะครับผมฮาปินัสนะครับผมนี่ เวอร์ชัน Pokemon Go นะครับนี่นะฮะ ยืนเฝ้าเสากันเลยนะครับผม นี่นะผมมี starter มาให้พร้อมนะครับผมนี่ อ่ะนี่นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมบากิลัสนะครับนี่ สำหรับที่เอามาทำเป็นการ์ดนะผมรู้สึกจะเป็นโปเกมอนนะผมที่ยอดฮิตนะผมของ Gen หนึ่ง Gen สองถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในเกมได้รับความนิยมสูงนะครับผมพวกโปเกมอนพวกนี้นะครับผมอ่ะ เป็นฟอยล์แบบนี้มัน โอ้นี่นะครับผม Mewtwo นะครับผมนี่ triple rare นะครับผมนี่ สวยงามทีเดียวนะครับ Mewtwo Vstar นะครับผม นี่นะฮะ โอเค ดูแล้วทรงแล้วจะไม่มีตำหนินะครับผมหวังว่าน่าจะทรงเกตนะครับใบนี้ ชอบเกรดใบธรรมดานะครับ ต่อไป โอ้อันนี้ฟอยล์แบบธรรมดานะครับผม อ่ะนี่นะครับผมปิกาจูนะครับผมนี่เวอร์ชัน Pokemon GO นะครับ น้องเขามีใส่หมวกมาด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่ โอเคต่อไปผมจะเป็นในส่วนตัวห้าซองสุดท้ายของบล็อกนี้แล้วนะครับผม โอ้นี่นะครับผมฟรีเซอร์นะครับผมนี่ อ่ะขอบดำอีกแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับผม โรบูชินนะครับผมนี่ double rare นะครับผม อ่ะซองนี้สึกจะตัดไม่ขาดนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมฟูจิกิบานะนะครับผมแบบฟอยล์ธรรมดานะครับโอเคอันนี้ก็บล็อกนี้ก็ได้ครบสามตัวเลยนะครับผมแบบฟอยล์ธรรมดานะครับ ก็บล็อกนี้นะครับผมคงอ่ามีแค่อ่า เอส อาร์ ใบเดียวนะครับผม ที่สองซองนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาให้ตกใจเลยนะครับ โอ้นี่นะครับผมนิมเฟียนะครับนี่ แบบแลนนะครับผม และนี่นะครับผมซองสุดท้ายนะครับ อ๋อนี่นะครับผม อาโรล่านัตสึนะครับผมนี่ เจ้ามะพร้าวคอยาวนั่นเองนะครับ โอเคครับผมเท่าที่เปิดมานะครับผมก็อาถือว่าได้ประมาณการ์ดทั่วไปนะผมประมาณกลางๆนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับผมสำหรับบล็อกนี้นะครับ แต่ดูแล้วก็เป็นบล็อกที่ค่อนข้างน่าเปิดนะครับผมเพราะหนึ่งก็จะได้อ่านในส่วนตัวการ์ดพลังงานผมแบบฟลอยมานะครับ และสำหรับใครที่เป็นแฟนของโปเกมอน gen แรกนะครับผมพวก starter gen แรกเนี่ยก็ถือว่า อ่าเปิดมาค่อนข้างคุ้มนะครับผมก็มันมีตัวอ่าพื้นฐานมาให้ครบทั้งสองสองร่างนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวได้ลุ้นนะครับผมในส่วนของตัว Radiant นะครับผมของอ่า starter สามตัวแรกร่างสุดยอดด้วยนะครับผม และที่เด็ดในกล่องนะครับผมคิดว่าในส่วนของตัว อ่า Mewtwo นะครับผมหรือใครเดียวก็ถือว่าเป็นการที่น่าจะใช้งานได้นะครับผม นี่แต่ในส่วนของตัว อ่าการ์ด base ทั่วไปนะครับผม นี่ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัวลูกเล่นของการ์ดนะครับผมรูปแบบใหม่นะฮะที่เขาทำออกมานั่นเอง นี่นะฮะมาค้นหานะครับผมว่าจะมีอยู่สักกี่ใบนะครับ โอเคในตัวกองฟอยล์ไม่เจอนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนตัวการ์ดพิเศษนะครับผมที่ทำออกมาซ้อนเป็นสติกเกอร์สองชั้นนะครับผมนี่ ข้างล่างจะเป็นรูปเมตามอนแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการ์ดที่สามารถ transform ได้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะการ์ดจะดูหนาๆกว่าปกติเล็กน้อยนะครับผมพอนี่เขาจะมีส่วนตัวสติกเกอร์นะครับผมปิดทับมานะฮะ ซึ่งเวลาแกะเนี่ยผมก็คิดว่าอ่าน่าจะทำความเสียหายให้การ์ดอยู่บางส่วนนะครับผม คิดว่าน่าจะมี damage อยู่ให้การ์ดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์นะครับผม แล้วเขาก็ไม่มีจุดอ่าทำให้แกะง่ายๆมาเลยแบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับผม นี่นะครับผมพยายามลอกแล้วนะฮะ นี่ เมื่อลอกสติ๊กเกอร์ออกมาผมก็จะเป็นในส่วนตัวการ์ดนะครับผมนี่ฟอยล์นะครับผมเป็นเมตามอนนั่นเองนะฮะแต่นี้ผมตอนที่ลอกก็คือจะมี อ่ามือหรือเล็บนะครับผมไปเกี่ยวโดนบ้างเล็กน้อยนะฮะสำหรับตัวการ์ดด้านมุมบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมแบบนี้นะฮะ ถือเป็นการ transform นะผมของเจ้าเมตามอนนะครับผมนี่ ถ้าใครแกะดีๆผมใบนี้ก็คิดว่าน่าจะอ่าได้สภาพดีๆเลยนะครับผมแต่นี้ผมมีอ่ารอยบุบไปแล้วนะฮะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถือเป็นลูกเล่นนะครับผมของการ์ดตัวนี้นะครับนี่สวยงามเลยทีเดียวนะฮะฟอยล์ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนตัวผลประกอบการและผมสำหรับบล็อกนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว triple rare นะครับผมและ double rare นะฮะซะส่วนใหญ่ นี่ครับผม เอส อาร์ หนึ่งใบแล้วก็ในส่วนของตัว double rare นะครับผมกล่องนี้ได้มาทั้งหมดห้าใบนะครับ แล้วก็ Radiant หนึ่งใบนะครับผม นี่นะฮะ triple rare อีกอ่าสองใบนะครับ Mewtwo Vstar กับอ่าไคริวนะครับผมแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับ แล้วก็นี่ครับผมฟอยล์เจ้าเมตามอนนะครับผม โอเคส่วนการ์ดที่เหลือนะครับผมฟอยล์ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมมาดูส่วนตัวการ์ด promo กันบ้างดีกว่านะครับผมมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับผมเล็งดีๆนะครับแล้วก็ตัดพร้อมกันไม่เอาดีกว่า ขอทีละซองดีกว่าครับผม โอเคมาลุ้นกับซองแรกนะครับผม โอ้นี่ครับผมแต่โปเกมอนพื้นฐานนะครับผมเป็นฟูจิกิดาเนะนะครับผม นี่นะฮะ ในเวอร์ชันของ promo นั่นเองนะครับ นี่ผมเซนิกาเมะนะครับผมนี่ แล้วก็นี่ครับผมฮิโตคาเงะนะครับผมนี่ทั้งสามตัวแล้วผมมีอ่าถือของขวัญออกมาให้เราทั้งหมดเลยนะฮะ เป็น art ของการ์ด promo นะครับ โอ้นี่นะผมปิกาจูนะผมแบบฟอยล์นะครับนี่ถือของขวัญให้เราด้วยนะครับ ปิกาจู Pokemon GO Promo นะครับผมใบนี้ เดี๋ยวใส่ซองไว้หน่อย มาเหลืออีกสามซองมาลุ้นกันต่อ โอ้นี่นะครับผมเป็นไคริวนะครับผมนี่แบบ promo นะครับ แหม art นี้ก็คือจะแตกต่างกับ art ปกตินะครับผม แต่ความสามารถก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อ่าซ้ำนะครับผมฮิโตคังเงะนะครับผม มาอีกซองหนึ่ง อันนี้ก็ซ้ำนะครับผมเป็นเซริกาเมะนะครับผมนี่ ได้มาทั้งหมดห้าแบบนะผมจากเก้าแบบนะครับ นี่สำหรับซอง promo นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับผลประกอบการนะผมสำหรับรอบนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีโค้ดมาให้นะครับผมนี่ในส่วนตัวโค้ดแรกคือใบแรกที่โชว์นะครับผม นี่ฮะตอนต้นคลิปนะครับ สำหรับไปเติมในเกม Pokemon GO นะผมซึ่งจะมีอาการสุ่มไอเทมนะครับผมให้ใน list ตามนี้นะครับผม นี่อันนี้โค้ดที่สองนะครับ นี่โค้ดที่สามนะครับผม โค้ดที่สี่นะครับผมนี่ และโค้ดที่ห้านะครับสำหรับเติมในเกม Pokemon GO นะครับผม ขอขออภัยด้วยครับผมก็ขอแจกเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมโค้ด นะฮะ แจกห้าโค้ดใครมาเร็วก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีไปนะครับผมนี่ เอาไว้เติมในเกม Pokemon GO ผมก็ไปหาโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับผมตัวเกมก็อ่าเปิดมาแล้วหลายปีแล้วครับผมค่อนข้างอ่ามีเรียกว่าความนิยมพอสมควรเลยนะครับ แต่ผลประกอบการวันนี้ผมก็ถือว่าเป็นอ่าที่น่าพอใจนะครับผมนี่สำหรับการ์ดที่ได้มานะฮะ นี่นะครับผมได้เจ้าไคริวนะครับผม promo มาด้วยนะครับ นี่ ก็สำหรับ Pokemon Trading Card Game ในเวอร์ชันของ Pokemon GO ตัวนี้ผมก็ถือว่าเป็นบล็อกที่ค่อนข้างน่าเปิดและน่าลงทุนนะครับผมมีการ์ดสวยๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะและการใช้งานก็มีพอสมควรเลยนะครับผม โอเคผมนี้ขอจบคลิปการ Unbox นะครับผม Pokemon Trading Card Game Pokemon GO เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมและพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ iSEEN Channel สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ